นั่งยองยออยู่บนตอข้างหัวคะนา ศอกข้างเข่ามือคีบกอกยา นั่นคือท่าประจำของพ่อ เครื่องแบบชาวนา เสื้อเปื้อนตมกางเกงมอซอ แต่ห่อหุ้มหัวใจพ่อ ให้อุ่นพอและท้อบ่เป็น ทุกข์บ่เว้นเหนื่อยบ่เป็นยากเข็ญบ่กลัว แบกทุนต่ำทำเพื่อครอบครัว ความจนคั่วถอดหัวใจเส้น บ่มีปริญญา แต่สอนวิชาฝากความลำเค็ญ บ่เขียนให้อ่านแต่ทำให้เห็น ฝึกลูกเป็นคนจริง พอ ห้ามเพียงหนึ่งข้อ บอกลูกพ่ออย่าท้อเด้อ พ่อบอกคำนี้เสมอ เมื่อลูกเจอปัญหามาจอ จำไว้ในอกเป็นมรดกจากชีวิตพ่อ บ่มีสร้อยทองคล้องคอ แต่มีคำห้ามท้อคล้องใจ ยังยิ้มได้อยู่ในใจลูกทุกเวลา เก็บภาพเก่าเล่าความเป็นมา บอกแกลาให้ยังยิ้มได้ สืบทอดความทน ถึงความจนยังหมุนรอบกาย วันหนึ่งถ้าเผลอร้องไห้ จะรีบบอกใจ เราเป็นลูกพ่อ ยังยิ้มได้อยู่ในใจลูกทุกเวลา เก็บภาพเก่าเล่าความเป็นมา บอกใจลาให้ยังยิ้มได้ สืบทอดความทน ถึงความจนยังหมุนรอบกาย วันหนึ่งถ้าเผลอร้องไห้ จะรีบบอกใจ ให้ไว้ลายพอ ครับบ้านสมหวังชาแนล บ้านสมหวังงัวงาม มาพบกับมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพจ ในคลิปพิเศษก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ที่คอยเป็นกำลังใจคอยรับชมรับฟังคลิป อ่าบ่ว่าคลิปทั้งบ้านสมหวังชาแนลและคลิปบ้านสมหวังงัวงาม ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกท่านครับผม สวัสดีครับ